วันนี้น้องนาทีจะพาทุกคนไปขึ้นรถไฟกันนะครับ
อาหารมื้อแรก ที่ตลาดรถไฟของน้องนาทีนะครับ ข้าวผัดหมูใส่ไข่ อร่อยไหม
ตอนแรกเราก็ต้องมากินอาหารเช้ากันก่อน อาหารเช้าน้องทีข้าวผัดครับ แล้วเราก็เดินจาก ตลาดรถไฟ ไปยังสถานีรถไฟ ขอนแก่นนะครับ ทางเข้าใหญ่โตมากเลยครับ แล้วเราก็เดิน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  ไปดู
ตอนนี้นาทีมาถึงสถานีรถไฟแล้วนะครับ
แผนผังสถานีก่อนนะครับเพราะว่านาทีก็เพิ่งเคยมาครั้งแรกครับ
เอาบ๊ายบายกล้องหน่อย
เอาเราก็เดินต่อไปยังที่ ขายตั๋ว เราก็เดินต่อไป ตรงที่ซื้อตั๋วนะครับ วันนี้เราจะไปแค่ระยะสั้นๆ แค่อยากขึ้นรถไฟเฉยๆนะครับ เราจะไปแค่บ้านไผ่ขอนแก่นนะครับ
นาทีถึงไหนแล้ว นาทีอยู่ไหนเนี่ย อยู่ไหน
นาที
รถอะไร
สนุกมากเลยครับ
ไฟ
อยากไปมากๆเลย เพราะหนูไม่เคยขึ้นรถไฟเลยคร
นาทีอยากไปไหนครับ
ับ
ไปขึ้นอะไรนะ
แล้วเราก็เดินเดินเดินไปชานชาลา
ไฟ
ที่สองนะครับ เพื่อขึ้นรถไฟ
กำลังจะไปขึ้นรถไฟที่ชานชาลาที่สองครับ
โห ใหญ่มาก
เอาบ๊ายบาย
แทบไม่มีคนเลยครับ
ใหญ่ไหม ใหญ่มากไหม
เรามาถึงที่รอขึ้นบันไดเลื่อนนะครับ
รถไฟร้องไหม
เพื่อจะขึ้นไป
ค่ะ
ชั้นสอง
รถไฟรถใจใจ
รอรถไฟมาก่อนนะครับ
รถใหญ่ใหญ่มาก
โอ้ครับ เอาบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายกล้องก่อน
ไป
เราขึ้นมาด้านบนแล้วนะครับ เพื่อรอรถไฟ ตอนนี้รถไฟกำลังจะมาแล้วนะครับ ผมตื่นเต้นมากเลยครับ
ไปไหนครับ อ๋อ อันนี้ไหนรางรถไฟอยู่ไหน อยู่ตรงไหน รถ รถ